สำนักงานตรวจสอบพิเศษภาคสิบครับจัดพิธีทำบุญสำนักงานและเปิดป้ายสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเพื่อความเป็นสิริมงคล นายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเป็นประธานในพิธีทำบุญสำนักงานและเปิดป้ายสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินที่บริเวณทางเข้าด้านใหม่ของสำนักงานตรวจสอบพิเศษภาคสิบพิษณุโลกโดยมีนายสุประชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยนายอดิศรพัววรานุเคราะห์ผู้ตรวจเงินแผ่นดินภาคสิบร่วมเป็นเกียรติภายในงานจัดให้มีพิธีทำบุญพระสงฆ์เก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารเนื่องในโอกาสทำบุญสำนักงานและเปิดป้ายสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหลังจากได้มีการก่อสร้างทางเข้าแห่งใหม่เพื่อความสะดวกสบายปรับภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามมากขึ้นสำหรับประวัติการตรวจเงินแผ่นดินไทยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตาพระราชบัญญัติสำหรับกรมพระคลังมหาสมบัติ ด้วยกรมต่างๆซึ่งจะเบิกเงินส่งเงินอันถือเป็นต้นกำเนิดของการตรวจเงินแผ่นดินในประเทศไทย ปัจจุบันครับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินมีการแบ่งส่วนราชการโดยแยกเป็นส่วนกลางส่วนภูมิภาคซึ่งส่วนราชการส่วนภูมิภาคจะมีสำนักตรวจสอบพิเศษจำนวน สิบห้า ภาคและสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดทุกจังหวัดรับผิดชอบตรวจสอบการใช้จ่ายเงินของส่วนราชการที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคต่างๆรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่รับผิดชอบโดยมีผู้ตรวจเงินแผ่นดินทั้ง สิบห้า ภาคเป็นผู้กำกับดูแลการตรวจสอบซึ่งในเขตพื้นที่รับผิดชอบของผู้ตรวจเงินแผ่นดินภาคสิบมีสำนักตรวจเงินแผ่นดินที่รับผิดชอบได้แก่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดสุโขทัยจังหวัดตากและจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
พลัง เอวเอตานังอุปกัปปติ ทิปเมวะสมิจตุสัพเพโอปนารโสยะ